หนุ่มๆสวัสดีค่ะเจ้าบ่าว
ครับครับครับสวัสดีครับอ้าพี่ลินสวัสดีครับ
อ้าวเจ้าบ่าวโอ้โหตกใจ ตกใจเจ้าบ่าวหล่อมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล
เออสุดยอดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแอนนาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กี่ลิ้นนั่งคุยกับแม่บ้านอยู่ได้ยินได้เสียงมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ผู้ใดมามาสั่น ในเบิ้งค่ะมอเตอร์ไซค์ผู้ใดมา <laughs> อาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์แล้วมา <laughs> สวัสดีค่ะ เจ้าคือมาซ่า ฮะเจ้าคือมาซ่าแท้
ก้อนเทียงครับ
เขาพักกันออกไปถ่ายมิวสิก ของอาจารย์ลามินกันเบิดแล้ว คันนี้บอกที่ซื้อไปนั่นมอไซค์นี่
ครับ
อืมมาคันใหม่เด้อค่ะเด้อเอาจังซี่เดี๋ยวอาจารย์วุฒิกาฬสินธุ์นะเจ้าเจ้านัดกับไผตอนแรกอะ
พี่ปุ๊ครับ
นัดกับพี่ปูที่พักกันไปตกปลาที่พักกันไปถ่ายคลิปตกปลา
ครับ
แต่ว่าเจ้าหักไม่ได้บอกเพิ่นว่าสิมามื้อใดแต่ละไอ้ปูเราสวน อืมเมื่อวานนี้เพิ่นไปตกปลาแต่ว่าปกติก็ไปตกปลาเรื่อยๆแหละค่ะแต่ว่าวันนี้เพิ่นไปถ่ายมิวสิกวิดีโอ เดี๋ยวสิโทรหาอาจารย์โจ้ให้ เพราะว่าเพิ่นไปถ่ายเพลงของอาจารย์ละมิ้นนั่นลิ้นบ่ได้ไปลิ้นอยู่บ้านกับลูกนะคะ เดี๋ยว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 สิโทรน้ำเราให้
คุยกันเมื่อคืนอยู่
คุยกันเมื่อคืนนี่ แล้วว่าจังไดค่ะล่ะ
ว่าแบบ มาเลยครับ
เออมาได้ครับ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นพากันไปถ่ายเจ้าที่ไปน้ำเพิ่นบ่อยู่โทรน้ำให้
<laughs> ครับ
ไปบ่หรือจังได
เพิ่นสิได้มาบ่
ก็ไปเบิดมือแล้วล่ะมื้อเนี่ยถ้าถ่ายก็เบิดมือนะเจ้าสิน้ำไปน้ำเพิ่นบ่หรือจังได ถ้าบ่น้ำก็อยู่นี่
บ่รู้จักทางครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาอาจารย์โจกันนะสันนะโทรหาพี่โจกัน
ถามเพิ่นเบิ่งก่อนนะครับ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว ปุ๊บอันลิ้นโทรหาเสี่ยปุ๊เด้อค่ะเสี่ยปุ๊แล้วว่านสิได้เข้าฉากเขาอีกอย่างเดียว เดี๋ยวลิ้นอาบน้ำก่อนนี้สิไปส่งอาจารย์วุฒิเด้อค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคโอเคนั่งถ่าก่อนเด้อเจ้ากินข้าวแล้วบ่
กินมาแล้วครับ
อ่าโอเคจ้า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 แป๊บนึง
ครับ
นี่ลิ้นแต่งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังอันมาเอิ้นอาจารย์วุฒิขึ้นรถนะคะเดี๋ยวสิไปส่ง เอ่อถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงของอาจารย์ลามินกับน้องนุ่นนันทพรนะคะเพลงลื่นความฟ้านะคะเป็นเพลงภาค ภาคต่อนะคะมีสามภาคนะคะแสดงอาการที่ให้เอาใจแต่ใส่ม้าเจ็บแล้วกับเพลงนี้เป็นเพลงอันสุดท้ายนะคะตอนจบก็จะนางเอกพระเอกก็จะเป็น น้องแอนนาน้องจอบแล้วก็สักกลินนะคะก็ยังเป็นตัวแสดงเหมือนเดิมสวัสดีค่ะแก้มหอม ค่ะอาบน้ำแต่งตัวอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็จะไปส่งอาจารย์วุฒินะคะเพราะว่าอยู่นี่กับบ่มีมูกับที่น้ำไปเบิ้งค่ะเดี๋ยวจะพาไปถ่ายแป๊บหนึ่งนะคะว่าจังใดเนาะเพราะว่ามันหลายช่องนี่ค่ะอาจารย์วุฒิมาแล้วมามามาอาจารย์วุฒิมา อาจารย์หอมเปิดรถให้แม่อะ จะเปิดรถนะคะ เดี๋ยวเจ้าเจ้าปิดประตูแห่เด้อจะปิดประตูปิดประตูรั่วกัน อะค่ะขึ้นรถกันนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะคะ <laughs> เล่นวันจันทร์ค่ะแต่งโตซ่าค่ะแต่งโตซ่านะคะ เอ้าพี่ไม่ได้ปิดให้เหรอปิดให้นะ
ทุเรศ
เอาแล้วมันไม่ลงเหรอ
แม่ไม่ได้ปิด
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
หยัง
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปิดเองเดี๋ยวแป๊บนึงอืมโอ้มันค้านี่หรือเปล่า
อืม
อ๋อเมื่อกี้มันก็เลยไม่อันนี้ <laughs> ลิ้นน้ำหาน้ำหาอันเนี่ยค่ะพ่อแล้วค่ะงานแต่งค่ะน้ำหาอยู่ของบ้านไซมูนเด้อค่ะเด้อมาบ่ถือเอาแล้วเราจะออกได้ยังไงวะเนี่ย
เริ่มเดือดเขียว
เขาสิออกยังไงบัดเนี่ยเอาเข้ามาแล้วเหรอโอ้ปัญหาขี่เข้ามาเลยเป็นงานแต่งค่ะข้างหน้าทางตัน
อืมเจง
<laughs> งานแต่งแอนนาและงานแต่งแอนนาไปลงลงมากับอาจารย์วุฒิแล้วค่ะ <laughs> ตกใจงานแต่งนะคะมันเป็นงานแต่งงานนะ
มาติดงานนี้
มาผิดงานแล้วอ๋อเจ้าเจ้าบ่มีแมสดิ
บ่ได้มา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอามาให้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอามาเดี๋ยวไปเอาแมสมาให้อาจารย์วุฒิก่อนนะคะนะคะอ่าใส่แมสหน่อยหนึ่งนะคะอาจารย์วุฒิโอ้ค่ะบรรยากาศนะคะบรรยากาศงานโอ้เพิ่นเราเซตฉากบางอย่างใหญ่อลังการเลยค่ะ <laughs> จ้าอันทุกคนมาผิดงานเขานึกเขานึกว่ามันมาผิดซอยเอ้าจัดงานแต่งตัวเดียว <laughs> คุณจ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ค่ะอ๋อนี่นะคะน้องๆเข้าฉากก่อนนะ
วุฒอ้ายอยู่หั่นไป
อาจารย์วุฒิมาส่งนะคะเขาเข้าฉากกันนะคะโอ้สวยงามมากเลยนะคะฉากนี้อันนี้ฉากจบนะคะตอนจบนะ
ตอนจบ
ภาคที่สามตอนจบนะคะอลังการมากเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ทีมงานสักหน่อยหนึ่งนะคะเขาซอยผิดแล้วเขาวน
เพิ่นออก เพิ่นจื่อบ่ได้เนาะ
วนทั้ง เขาจำว่าได้เขาสมอง
อืมบ่ได้มาโดน
เนียนอยู่บรรยากาศนะนี่พุ่มกับโจ้นะคะโจ้ของเรานะโอ้ทุ่มทุนสร้างมากเลยนะคะเพลงนี้นี่น้องนาวินกับมาเข่าฉากกันด้วยค่ะน้องเป็กกี้นะคะน้องติ๊กน้องหงนะคะอยู่ตรงนู้นนะเข้าฉากนะคะ
โอ้แม่ลินโทษเด้อ
เอาเลยเอาเลยค่ะคุณจ๋าจอดตรงโน้นนะคะ ดาราทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย ดาราบ้านไซมูนนะคะ <laughs> เขามาค่ะอ๋อนั่นนะคะน้องจอบอยู่ฝั่งนู้นนะแอนนายังไม่ลงมาขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะอ๋อนี่แอนนาอยู่ฝั่งนี้นี่ขอโทษนะคะนี่แอนนาอยู่ฝั่งนี้นะคะสวัสดีค่ะยังสวยเหมือนเดิมนะคะอืมเปล่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแอนนาสวัสดีค่ะฉากสวยมากค่ะนี่ค่ะฉากสวยมากเลยนะคะนี่ไอ้ตอนนี้เราทุ่มไอ้ตอนนี้เราทุ่มทุนสร้างบางอย่างค่ะน้องนาวินกันนะทุกคนนะคะมีแต่คนสวยๆโอ้เดี๋ยวน้องก่อนนะคะจะไปเติมปากให้น้องหงหน่อยนึงเนาะสีสีจืดไปหน่อยนึง อาช่องดังเหรอคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เหน่งค่ะนี่นะคะอาเติมเติมปากหน่อยนึงซีดไปหน่อยนึงนะซีดไปหน่อยนึงนะคะเติมปากนิดนึงนะเอออาจารย์วุฒิมาสวัสดีค่ะน้องนาวินค่ะน้องเป๊กสวัสดีค่ะเอ้ยมาเข่าฉากเนาะ
ครับ
หน้ายังเศร้าอยู่ <laughs> นะคะเออเติมนิดนึงแล้วนะคะน้องๆทีมงานอาจารย์วุฒิไปนั่งอยู่ฟังคุณค่ะหนุ่มๆสวัสดีค่ะเจ้าบ่าว
ครับครับครับสวัสดีครับอ้าวพี่ลินสวัสดีครับ
เออเจ้าบ่าวโอ้โหตกใจ ตกใจเจ้าบ่าวหล่อมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Hello
เออสุดยอดเลยอ่ะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สวย
yes yes
ยากเอ้าวันนี้เขาบอกได้
เป็นคนไหน Maker
เพลงเพลงเพลงอะไรนะคะเพลงอะไรนะคะ
ไม่โอ๊ย ไม่ใช่ได้ ลื่นลื่นความฟ้าครับ
ค่ะนักร้องนะคะ
ครับลื่นความฟ้าครับผมฝากแหน่เด้อครับพี่น้อง
จ้ะจ้ะ
ครับผลงานเพลงใหม่ที่จะปล่อยครับ
ค่ะ
<laughs> เจ็ดครับ
คือเสีย คือเสียงเป็นนี่เมื่อย
เมื่อยนอนหน่อยครับ
เมื่อย โอเคโอเค
ลื่นความฟ้าฝากด้วยนะครับ
จ้าโอเคค่ะขอให้ดังๆปังๆร้อยล้านเสียงจ้าโอเคค่ะ <laughs> เสียงเพราะมากค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
จ้ะคุณคุณแม่คุณจ๋าก็มาเข้าฉากเพิ่งเห็นแม่คุณจ๋าคุณแม่สวัสดีค่ะเพิ่งเห็นโอ้โหสาธิตสวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป๊าดโอ้ป๊าดเดี๋ยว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 อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่นั่นอยู่นั่นปะโถปะโถป๊าด
สุดมาบุญ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป๊าดขึ้นรอได้ปะพระเอกวะนี่หรือว่าเจ้าบ่าว
หัวน้อย หัวน้อยนางเอกพี่
ขึ้นรอค่ะเทพโอ้โหนะคะอยากจะให้ดูนะคะ
หัวน้อยน้อยนางเอก
โอ้โห หัวจรดเท้านะคะสุดยอดเลยชุดแจ๋วมาเป็นอะไรคะวันนี้
อืม
โต้ง
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยพี่
ยกเต็นท์ครับยกเต็นท์
แค่มาช่วยวิ่งไปเอาของที่ทุ่งนาแล้ววิ่งกลับมา
อ๋อโอ้โหอันนี้เป็นเบื้องหลังนะคะเป็นทีมงานเบื้องหลังนะคะไม่มีนี่ไม่ได้นะ
เบื้องหลังครับ บริการน้ำบริการข้าวครับ
ใช่เยี่ยมมากนะ
ฟันเฟืองตัวเล็กๆ
อือฮะเยี่ยมเยี่ยมค่ะเธอฉันจะบอกเมื่อกี้ฉันเอารถเธอไปขูด
พูดยังอีก
ข้างใต้อ่ะ
พูดอะไร
อันมันเป็นพักเลยฉันลืมว่ามันเป็นรถเก๋งฉันเลยวืบมันเลยขูดครูดไปเลย
งวนวัดแล้ว
อืมออกไม่ซะอีกแต่คันนึงฉันบอกคัก
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวมาเอารถแห่มาอื่นเลย
ฮะ
บอกบอกใครมาเอารถแห่
เอ้ยฉันจะมาตูนรถอยู่เด้อขายได้ฮอดสองจากล้านหาอยู่บ่
หอดล้านมันบุญหัวแล้วมันหอดหรอก
แล้วจะขาดทุนเหรอถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใครไปซื้อมันสองปีสามปีแล้วมันตกรุ่นแล้วเครื่องเสียงก็ออกจาก ออกจากเจ้าของร้านก็ตกแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าคือเก่า
อืม
ปล่อยมันหนูกัดอยู่หั่นแห้งสิราคาตก
เออเออเนี่ยสงสัยได้ตัดใจขายอยู่ดีแล้วค่ะ
จักสิได้เล่นยามใดบ่มีวี่แวว
ผู้ใดเนี่ยเสี่ยตีตีนะ
เศรษฐีพัทยา
อ๋อเสี่ยตีพัทยาก็มาเหรอสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปทักทายแล้วนะเปียง
เดี๋ยวนะติ
แล้วเราได้เข้าฉากหรือยัง
ไปไทยครับ
ฮะไม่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 ฉันไม่เข้าฉันถ่ายแต่ตรงนี้เฉยสวัสดีค่ะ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 โอ๊ย
สวัสดีช่องเมียเสี่ยปุ๊นั่นนะครับ อันนี้เมียหลวงป่ะครับเนี่ยเมียหลวง
อ๋อ
หยอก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 
ทั้งทั้งทั้งไหนมันจังสิแจ้งขออนุญาตนะคะ
ฮะท่านนี้ครับแจ้งครับผม
อ๋อเสี่ยตีพัทยานะคะ
วันนี้ก็มาเป็นเกียรติครับผมเป็นแสดงเป็นตัวโกงนะครับไอ้จอห์นนี่วานะครับผม
โอ้รอจังสิคอยเป็นตัวโกงแม่นบ่คะ
<laughs> ตัวโกงเป็นพระเอกเสียงเขาวันในงานเขาไฟเจ้าแต่งานเขาเดี๋ยวเสียงเขาครับเดี๋ยวเสียงเขา
เสียงเสียงเสียงดังว่าได้นะคะค่ะ
แมนครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเสียงก่อนพี่น้องนะครับผม
โอเคค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสัมภาษณ์นักร้องก่อนนะพี่ก็นึกว่าเป็นไผอ๋อน้องนุ่นนะคะอ่ะน้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่นมานั่ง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 
ครับ
น้องนั่งก็ผืนครับ
นักร้องนั่งกับพื้น
นักแสดงนั่งเก้าอี้
นั่งกับเพื่อนบ่พอเป็นตากล้องนำค่ะ
เออเป็นว่าเป็นตากล้องแล้วนะ
เป็นตากล้องนำจ้ะ
อ๋อน้องนุ่นนะคะร้องเพลงคู่กับอาจารย์รามินเพลงนี้เนาะเพลง
ใช่ค่ะ
ลืมความฟ้า
ลืมความฟ้าค่ะ ตอนนี้กำลังถ่าย เอ็ม วี กันค่ะ คือ
อ๋อ
พี่แอนนากับ
พี่จอบ
ไอ้จอบแต่งงานกันค่ะ
อ๋อ
ก็สิเป็นพระจบของเรื่องราวนี้อะนะ
อ๋ออันคลิปนี้อาจจะเสียงเบาหน่อยนะคะเพราะว่าเพิ่นกำลังถ่ายอยู่เด้อค่ะเด้อ
เพิ่นกำลังถ่ายค่ะ เสียงเบา ได้ซิมกัน
ไอ้ซันนี่เราสิปล่อยมื้อใดอะ
เอ่อ ตอนนี้ยัง ยังบ่ทันรู้มื้อปล่อยอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แม่นค่ะ ตอนนี้กำลังถ่าย ถ่ายเก็บ เก็บไว้ ก็จะมี story ก่อนนะคะแม่น
อ๋อจ้ะทุ่มทุนมากเลยนะงานฉากอลังการมาก
อลังการมากค่ะ
ฉากใหญ่มากอลังการมากเลยนะคะจั่งใดอะให้ให้ให้น้องนุ่นฝากเพลงหน่อย
แม่น ค่ะ ฝากนำเด้อค่ะ ลื่นความฟ้าเร็ว ๆ นี้นะคะ ได้ อ่า ได้ฟังแน่นอนทางช่องยูทูบจันหมิ่งมือปราบค่ะ แล้วก็ฝากเฟซบุ๊ก ยูทูบน้องนุ่นณัฐพรด้วยนะคะ
ได้จ้า
ขอบคุณค่ะ
ดังๆร้อยล้านนะคะจ้าค่ะน้องเมฆนะคะน้องเปาแล้วก็น้องอะไรเอ่ย
เฟรมค่ะ
ค่ะน้องเปรมนะคะบ่ได้เข้าฉากนำเพิ่นบ่
โอ้ ยังไม่ได้เข้าครับ อันที่ขอเป็นฉากต่อไป
อ๋อยังไงก็มีส่วนร่วมทุกคนนะคะฝากเพลงหน่อยค่ะเพลง
เพลงแสดงอาการครับ เหมือนเดิมครับ
โอเคค่ะใกล้ๆสิฮอดร้อยล้านแล้วเนาะ
ก็ยังอยู่ครับ
<laughs>
อีกโดนอยู่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหาอาจารย์วุฒิก่อนอาจารย์วุฒิเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นสิกลับไปเด้อเจ้าอยู่นี่นำเพิ่นบ่หรือว่าสิจั่งใดพุ่นล่ะพวกอันไอ้ปุ๊อยู่ฝั่งพุ่นเจ้าไปหาสาธิตบ่มานี่สิพาไป
เยอะ เป็นน้อย
สาธิตนั่งอยู่ฝั่งพุ่นเด้อจั่งซั้นเดี๋ยวพี่เมือบ้านก่อนเด้ออ่าโอเคโอเคจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวลิ้นกลับมารถแล้วเด้อค่ะส่งอาจารย์วุฒิไว้กับทีมงานละค่ะเดี๋ยวลิ้นจะขอตัวกลับก่อนเพราะว่าเอ่อโรงเรียนลูกสาวยังไม่เปิดนะคะเปิดมาสี่มื้อแล้วก็มันก็มีคนที่แบบประมาณว่าสุ่มเสี่ยงหรือว่าติดไม่รู้นะที่โรงเรียนแก้มหอมก็ติดเลยใช่ไหมก็เลยลูกสาวก็ได้อยู่บ้านค่ะลิ้นก็เดี๋ยวสิพาลูกเขาไปหาอิหยังกินเด้อค่ะเด้อจั่งใดก็ฝากเพลงลื่นความฟ้าของทางทีมงานไอ้จอนนี่นะคะก็จะปล่อยเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวจะไอ้จอนนี่คงแจ้งให้ทราบเดี๋ยวลิ้นจะมาแชร์ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงละกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ด้วยนะคะลิ้นเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้าเดี๋ยวลิ้นลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ